ธรรมะเนี่ย ช่วยแก้ทุกข์ ช่วยบรรเทาทุกข์ แล้วก็ดับทุกข์ได้ ข้อความทำนองนี้เนี่ย พวกเราก็ได้ยินบ่อย และหลายคนก็เชื่อด้วย แต่ว่าเชื่ออย่างเดียวมันไม่พอนะ มันต้องเข้าใจด้วย แล้วถ้าเข้าใจแล้วเนี่ย ไอ้ความเชื่อมันก็จะ แน่นหนามั่นคง แต่ว่าจะเข้าใจได้เนี่ยมันก็ต้องปฏิบัติ จนกระทั่งตัวเองสัมผัสได้นะถึงประโยชน์ถึงอานิสงส์ รวมทั้ง เห็นชัดนะถึง อุปสรรค หรือว่าความยากลำบาก ในการที่จะปฏิบัติให้ถูกต้อง หรือเข้าใจธรรมะถ่องแท้ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ย มันก็เป็นสักแต่ว่าความเชื่อ ที่เอาไว้พูด อาจจะอวดภูมิ หรือว่า พูดเพื่อ แนะนำผู้อื่น มีคนจำนวนไม่น้อยเนี่ยเวลาเห็นคนอื่นมีความทุกข์ใจ แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะ ช่วยเหลือเขาอย่างไร ก็ แนะนำธรรมะ ใช้ธรรมะเนี่ย ในการ แนะนำ คนที่เขากำลังมีปัญหา ซึ่งก็ทำด้วยความหวังดี แต่ว่า บ่อยครั้งก็แนะนำโดยที่ ไม่เข้าใจชัดในสิ่งที่ตัวเองพูด หรือบางทีแนะนำเขา แต่ว่าตัวเองไม่ได้ปฏิบัติหรอก เห็นว่าธรรมะมีประโยชน์นะ เช่นการปล่อยวางเนี่ย เรา เวลาเห็นใครมีความทุกข์เห็นเขาอกหักเห็นเขา สูญเสียของรักกุ้มอกกุ้มใจก็แนะนำเขาปล่อยวางปล่อยวาง แต่ว่าคนที่แนะนำเองเนี่ย บางทีก็ไม่ได้ทำหรอก แนะนำคนอื่นได้ให้ปล่อยวาง แต่ตัวเองนี่กลับไม่ปล่อยวางหรือปล่อยวางไม่เป็น อันนี้มีเยอะนะ มีพี่คนหนึ่งเนี่ยนะ แม่นี่เริ่มเป็นอัลไซเมอร์ เริ่มจะหลงหลงลืมลืม วางของแล้วก็จำไม่ได้ว่าวางไว้ที่ไหน ถึงเวลาจะใช้ ก็หาไม่เจอ นะ พอหาไม่เจอก็มีอาการกระวนกระวาย กระสับกระส่าย เพราะคิดว่าของหาย หรือว่ามีคนขโมยเอาไป ทั้งที่ หลงลืมนะ แต่ว่าความยึดติดในของนี่มัน มันไม่ได้ลืมไม่ได้จางคลายไปง่ายๆเพราะฉะนั้นพอหาไม่เจอก็มีอาการกระสับกระส่ายกระวนกระวาย บางทีก็ มีเรื่องวิตกกังวลต่างๆ ซึ่ง สะสมหรือว่าหมักหมมมาจากอดีต ก็ทำให้เกิดความ วิตกกังวล นะ เอามาครุ่นคิด จนบางทีสีหน้าหม่นหมอง แล้วก็ เป็นทุกข์ อารมณ์พลุ่งพล่านก็มี เพราะความ โกรธบ้างเพราะความเศร้าบ้างเพราะความเสียใจบ้าง โดยเฉพาะเวลาหาของไม่เจอโอ้ ยิ่ง พลุ่งพล่านก็ไปใหญ่ ลูกสาวก็ บอกแม่ให้ปล่อยวางปล่อยวาง ของหาไม่เจอก็ช่างมัน แต่แม่ก็ไม่ยอมปล่อยวาง ถ้าหาไม่เจอก็ค้น บางทีเป็นชั่วโมง ค้นไม่เจอก็ มีความหงุดหงิด ไม่ปล่อยไม่วาง ลูกสาวเจอ อาการของแม่แบบนี้ก็บ่อยเข้าบ่อยเข้าก็เครียด บางทีถึงขั้นนอนไม่หลับ ทำไมลูกสาวเนี่ยเครียดทำไมลูกสาวนอนไม่หลับ ก็เพราะไม่ปล่อยวางเรื่องแม่ ในขณะที่ลูกสาวบอกแม่ให้ปล่อยวางปล่อยวางเรื่องเข้าของ แต่ตัวเองเนี่ยกลับปล่อยวางเรื่องแม่ไม่ได้ อันนี้ก็เรียกว่า ใช้ธรรมะนี่ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ เอาธรรมะไปแนะนำแม่ ให้ปล่อยวาง แต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เอาธรรมะนั้นเนี่ยมาใช้กับตัวเองเลย ที่จริงนะถ้าลูกสาวเนี่ยลอง ฝึกปล่อยวางดู ปล่อยวางเรื่องแม่ แน่นอนนะถ้าปล่อยวางเรื่องแม่ได้เนี่ยมันก็จะไม่หงุดหงิดไม่เครียด ถึงเวลานอนก็หลับได้ แต่ลูกสาวปล่อยวางไม่ได้ ทั้งที่บอกให้แม่ปล่อยวางปล่อยวาง แต่ถ้าลูกสาวปล่อยวางได้นี่ลูกสาวก็จะ จิตใจก็จะสงบลง แต่ถึงแม้จะปล่อยวางไม่ได้ แม้จะ แต่ได้ลองพยายามที่จะปล่อยวาง ไม่ใช่แนะนำแม่อย่างเดียวนะแต่ว่าตัวเองก็ลองทำดูด้วย ก็จะพบว่าที่ปล่อยวางก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เพราะว่าเราอุตส่าห์ปล่อยวางเรื่องแม่แล้วบางทีมันก็ยังเอามายังกังวลเรื่องแม่ยังวิตกเรื่องแม่อยู่ ไอ้การที่เพราะว่า ปล่อยวางเนี่ยเป็นเรื่องยาก มันก็มีประโยชน์นะสำหรับลูกสาวไม่ได้เข้าใจแม่ เข้าใจแม่ว่านี่โหนี่ขนาดเรานี่ สุขภาพจิตปกตินะไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์ยังปล่อยวางยากเลย แล้วแม่ซึ่งสุขภาพจิตหรือว่า สมองก็ไม่ค่อยดีนี่จะจะปล่อยวาง ได้อย่างไรหรือว่าจะปล่อยวางง่ายๆได้อย่างไร ถึงตอนนี้ก็อาจจะเข้าใจแม่ได้มากขึ้นว่าเออ ที่แม่มีอาการแบบนี้นี่มันก็น่าเห็นใจนะ เพราะขนาดเรายังปล่อยวางไม่ค่อยได้เลย จะให้แม่ปล่อยวางได้อย่างไร เพียงแค่เข้าใจแม่นะว่า ท่านปล่อยวางได้ยากเนี่ยมันก็ช่วยทำให้ ยอมรับนะอาการของท่านได้มากขึ้น พอยอมรับหรือเข้าใจ ในข้อจำกัดของท่านนะ มันก็ช่วยทำให้ความหงุดหงิดหรือว่าความขุ่นเคืองแม่นี่ มีน้อยลง ซึ่งก็จะน่าช่วยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่าง ตัวเองกับแม่ดีขึ้น เพราะพอเข้าใจแล้วนะว่าเออ ท่านปล่อยวางยากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าว่าท่านจะ มาอารมณ์พลุ่งพล่านมีความวิตกกังวลบ้างก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดขุ่นเคืองใจแต่อย่างใด พอมีความเข้าใจแบบนี้แล้วเนี่ยนะ ให้ปฏิสัมพันธ์ ระหว่างลูกสาวกับแม่ก็จะดีขึ้น เพราะว่าพอลูกสาว นะ เข้าใจแม่ยอมรับแม่ หงุดหงิดใส่แม่น้อยลงนะ แม่ก็อาจจะมีอาการดีขึ้นก็ได้นะ นี่ขณะที่ลูกสาวยังปล่อยวางเรื่องแม่ไม่ได้แต่เพียงเข้าใจแม่ ก็ช่วยทำให้ อาการของแม่ ดีขึ้นก็ได้นะ เพราะว่า คนเราเนี่ยอย่าว่าแต่อัลไซเมอร์เลยแม้กระทั่ง สุขภาพจิตปกติเนี่ยถ้าอยู่ใกล้คนหรือแวดล้อมด้วยคนที่เขาหงุดหงิด เขาอารมณ์ขุ่นมัว ก็พลอยซึมซับรับเอาความขุ่นมัวไปด้วย ยิ่งคนที่เป็นอัลไซเมอร์นะ เขาก็สามารถที่จะซึมซับรับเอา ความหงุดหงิดจากคนรอบข้างได้หรือความทุกข์จากคนรอบตัวได้ อันนี้ถ้าลูกสาวเนี่ยเออเข้าใจแม่นะ เพราะว่าได้ลองฝึกปล่อยวางดูแล้ว มันปล่อยวางยาก เมื่อเข้าใจแม่หงุดหงิดใส่แม่น้อยลง นะ ไอ้การที่ ความขุ่นมัวเนี่ยจะระบายถ่ายเทไปสู่แม่มันก็น้อยลงไปด้วย ก็ทำให้แม่นี่มีอารมณ์พลุ่งพล่านได้น้อยลง หรือถ้าเกิดว่าลูกสาวนี่เกิดปล่อยวางได้นะ โอ้มันยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยเพราะลูกสาวก็จะ ไม่เครียดไม่หงุดหงิด บางทีก็ยังสามารถที่จะรักษาใจให้ผ่องใสเบิกบานได้ ไอ้ความผ่องใสเบิกบานของลูกสาวก็ช่วยทำให้ อารมณ์ความรู้สึกของแม่พลอยดีขึ้นด้วย อันนี้เราเป็นการช่วยนะช่วยแม่นะด้วยการที่ เอาธรรมะนั้นเนี่ยมา ปฏิบัติด้วยตัวเอง แทนที่จะช่วยแม่ด้วยการบอกให้แม่ปล่อยวาง แต่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ฝึกปล่อยวางเลย ในทางตรงข้ามเนี่ยเออถึงแม้จะไม่ได้บอกให้แม่ปล่อยวางไม่ได้แนะนำให้แม่ปล่อยวางแต่ว่าตัวเองเนี่ยรู้จักปล่อยวาง ปล่อยวางเรื่องแม่ลง ไอ้ความสงบของลูกสาว หรือความรุ่มร้อนที่จางคลายไปเนี่ยของลูกสาวเนี่ย มันก็ช่วยแม่ได้ ทำให้แม่นี่นะไม่มีอาการ กระสับกระส่ายกระวนกระวาย อย่างที่เคยเป็น อันนี้ต่างหากคือวิธีช่วย แม่นะ ด้วยธรรมะ คือการเอาธรรมะนี่มาปฏิบัติกับตัว เอาธรรมะเรื่องการปล่อยวางนี่แหละมาปฏิบัติกับตัว แทนที่จะไปบอกให้แม่นี่ปล่อยวางปล่อยวางแต่ว่าตัวเองเนี่ยกลับไม่ได้ทำ ตัวอย่างของ แม่กับลูกสาวนี่มันก็จะว่าไป มันก็เกิดขึ้นไปทั่วนะ เรามักจะ แสดงความปรารถนาดีอยากจะช่วยคนอื่นโดยการแนะนำให้เขามีธรรมะ หรือให้เขาเนี่ยนะ เอาธรรมะไปปฏิบัติ แต่ว่า ตัวคนแนะนำเองนี่กลับไม่ได้ทำ แต่มันจะดีกว่านะถ้าเกิดว่า แทนที่เราจะแนะนำเขา หรือนอกเหนือจากการแนะนำเขาเนี่ยเราก็เอาเอาธรรมะที่เราแนะนำเขานั่นแหละมาปฏิบัติด้วย อย่างเช่น พ่อแม่ที่ แนะนำลูกให้ มีสติ รู้จักทำสมาธิ นะ หรือครูที่ แนะนำหรือว่าบางทีเคี่ยวเข็นให้นักเรียนทำสมาธิ แต่พ่อแม่หรือครูเองไม่ได้ทำเลย นะ เอาแต่เคี่ยวเข็นลูกหรือเอาแต่เคี่ยวเข็น ลูกศิษย์ อย่างนี้นี่มันแทนที่จะเกิดผลดีบางทีเกิดผลเสียด้วยนะ เพราะว่า เขากลับรู้สึกว่าธรรมะนี่หรือว่าสมาธินี่มันเป็นเรื่อง ที่เหมือนกับการลงโทษ เด็กจำนวนไม่น้อยเนี่ยรู้สึก มีทัศนคติในทางลบต่อ การนั่งสมาธิ ต่อการเจริญสติ เพราะว่าถูกพ่อแม่หรือถูก ครูเนี่ยบังคับ แล้วเด็กก็เห็นนะว่า ผู้ใหญ่บังคับตัวเองให้ทำแต่ ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ทำเลย ครูบอกให้เด็กนั่งสมาธิหลับตาแต่ว่าครูไม่รู้ไปไหน นะ บางทีก็เล่นโทรศัพท์ นะแต่ว่า ปล่อยให้เด็กนี่นั่งสมาธิเด็กคนไหน ลืมตาก็ไป ต่อว่าเขา หรือบังคับหรือลงโทษเขาเนี่ย นี่ถ้าเกิดว่าพ่อแม่หรือผู้ใหญ่เนี่ยนะเออ ไม่เพียงแต่แนะนำให้ลูกนั่งสมาธิ แต่ตัวเองก็นั่งสมาธิด้วย นะ เด็กมันก็เห็นนะเออ ผู้ใหญ่ไม่ได้แค่พูดนะผู้ใหญ่ก็ทำด้วย ในขณะที่ผู้ใหญ่บอกว่าสมาธิดี แต่ถ้าผู้ใหญ่ไม่ได้ทำ มันก็ ไม่น่าเชื่อถือแต่ถ้าผู้ใหญ่บอกให้เด็กนั่งสมาธิ แล้วผู้ใหญ่ก็นั่งด้วย เด็กก็ มีความเชื่อ ว่าสมาธิเป็นของดีแล้วขณะเดียวกันเมื่อผู้ใหญ่เนี่ยได้ทดลองนั่งสมาธิดูก็จะพบว่า เออมันก็ไม่ใช่ง่ายนะ เพราะว่าขนาดนั่งห้านาทีสิบนาทียัง ว้าวุ่นฟุ้งซ่านเลย เพราะในการที่เด็กเนี่ยเวลานั่งสมาธิแล้วเนี่ยเด็กเขาขยุกขยิก นะกระสับกระส่ายบ้าง อยู่ไม่นิ่งเนี่ยในขณะที่นั่งหลับตาเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดา ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะต้องลงโทษ เพราะว่าให้เราลองทำดูเราก็ พบด้วยตัวเองว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน ก็เกิดความเข้าใจเด็กนะ ว่าการจะให้เด็กนั่งสมาธิห้านาทีสิบนาทีมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย งั้นเด็กจะ กระสับกระส่ายบ้างก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจเป็นเรื่องที่เข้าใจได้เพราะขนาดผู้ใหญ่เองหรือเราเอง ก็ลองทำก็ ยังไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วในการนี้ถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่ทำแล้วเกิดได้ผลดีนะ ไอ้ความสงบ ที่เกิดกับผู้ใหญ่เองเนี่ยมันก็สามารถจะแผ่ไปยัง คนรอบข้าง เด็กถ้าเห็นผู้ใหญ่สงบ นะเห็นพ่อแม่นี่มีสติ นะมีความนิ่ง อันเป็นผลจากการนั่งสมาธิ หรือเป็นผลจากการเจริญสติ เด็กก็ มีความคล้อยตามได้ง่าย เพราะว่าเห็น ความเปลี่ยนแปลงเห็นอานิสงส์ที่เกิดขึ้นกับผู้ใหญ่ว่าเออผู้ใหญ่ทำแล้ว มันเกิดผลดี ดังนั้นการที่ จะสอนให้เด็กเนี่ยนะ เห็นคุณค่าของสติสมาธิเนี่ย บางทีมันต้องเริ่มต้นจากตัวผู้ใหญ่เอง ไม่ใช่เคี่ยวเข็ญหรือแนะนำให้เด็กทำแต่ว่าตัวเองไม่ทำ แต่ถึงแม้จะไม่แนะนำให้เด็กทำแต่ว่าตัวเองทำ จนกระทั่งเกิดผลเนี่ย มันก็สามารถจะทำให้เด็กนี้เขาเห็นคุณค่าของสมาธิได้ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะเวลา ลูกเนี่ย ดูแลพ่อแม่ซึ่งแก่ชราเนี่ย บางคนถึงแม้พ่อแม่ไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์ แต่ก็แก่ชรามาก บางคนก็ปรารถนาดีนะ อยากให้พ่อแม่เนี่ยในวัยชรา ได้พบกับความสงบในจิตใจ เพราะว่าอยู่ในบั้นปลายของชีวิต เพื่อว่า เมื่อถึงเวลา จะหมดลม นะก็สามารถครองจิตเป็นกุศลได้ ถึงเวลานั้นเนี่ย ก็จะได้ไปดี หรือขณะที่เจ็บป่วยก็ไม่ทุรนทุราย นี่เพราะว่ามีลูก จำนวนไม่น้อยเลยเนี่ยที่อยากจะให้พ่อแม่เนี่ยได้มาสนใจธรรมะ แต่ว่า ธรรมะที่ลูกๆอยากจะให้พ่อแม่สนใจนี้ บางทีลูกๆก็ไม่เข้าใจนะว่า มันหมายถึงอะไร เพราะว่าคนจำนวนไม่น้อยเนี่ยก็ไปมองว่าธรรมะนี่มันเหมือนกับยาครอบจักรวาล สามารถที่จะแก้ปัญหา ของพ่อแม่ได้ แต่ว่าตัวเองนี่ไม่ชัดเลยนะว่า ปัญหาของพ่อแม่คืออะไร เมื่อคนที่ป่วยนะ ป่วยแล้วบอก แนะนำว่ากินยาสิ แต่ไม่ได้บอกเลยว่ายาอะไร นะที่จะให้ที่อยากให้เขากิน ที่บอกไม่ได้ก็เพราะว่าไม่รู้ว่า หรือไม่ได้ใส่ใจที่จะพิจารณาว่า เขาป่วยด้วยโรคอะไรแน่ ลูกที่อยากจะให้พ่อแม่เนี่ยสนใจธรรมะ แต่พอไม่ชัดนะว่า ธรรมะที่ พ่อแม่เนี่ยควรจะมีควรจะซึมซับเนี่ยมันคืออะไร ก็เลยไปลงเอยด้วยการ ชักชวนหรือบางทีก็เคี่ยวเข็ญให้พ่อแม่ สวดมนต์นั่งสมาธิฟังธรรม นะกี่ครอบครัวก็ คิดแบบนี้ เพราะว่ามันกลายเป็นคำตอบสำเร็จรูปไปแล้ว เวลาพูดถึงธรรมะนี่ ถ้าสนใจธรรมะก็ต้องเนี่ยสวดมนต์นั่งสมาธิ หรือว่าฟังธรรม โดยที่ไม่ได้มองว่าเออมันเหมาะกับเขาไหม บางคนนี่ก็ไม่ชอบนะ ที่สำคัญคือว่า มันตอบโจทย์ของของเขาหรือเปล่า ถ้าจะตอบถ้าจะรู้ว่าตอบโจทย์หรือไม่ก็ต้องดูว่า ปัญหาของเขาคืออะไร ที่เราอยากให้เขาสนใจธรรมะเพราะอะไร ก็ต้องใช้การใคร่ครวญพินิจหน่อยนะว่า เป็นเพราะว่าเขาเป็นคนตนี ยังห่วงทรัพย์ หรือเป็นเพราะว่าเขายังเป็นคนที่มีความโกรธมีความแค้นมีความอาฆาตพยาบาทฝังใจกับใครบางคน ทำให้เขานี่มีอาการรุ่มร้อน หรือเป็นเพราะว่าเขายังมีความห่วงห่วงลูกห่วงหลาน นะลูกไปไหนหลานไปไหนนี่ต้อง โทรศัพท์ติดตาม นะ หรือไม่ฉะนั้นก็ให้เขาโทรมา คือต้องรู้ว่าปัญหาของเขาคืออะไรที่ทำให้เขาทุกข์อ่ะ ทุกข์เพราะความตนี ยังมีความโลภยังมีความห่วงทรัพย์ทุกข์เพราะยังมีความแค้นยังมีความอาฆาต ทุกข์เพราะมีความห่วง นะจนกระทั่งวิตกกังวล นะ แทบทุกวี่ทุกวันเวลาลูกหลาน ออกไปข้างนอกบ้าน นี่พอรู้แล้วเนี่ยนะว่าเขามีปัญหาอะไรที่ทำให้เขาทุกข์ใจ ถึงค่อย คิดว่าเนี่ยจะเอาธรรมะข้อไหนเนี่ย มาช่วยเขาได้ อย่างเช่นนะเขาเป็นคนตนีนะ มีทรัพย์แต่ไม่ค่อย ไม่ค่อยเผื่อแผ่แบ่งปันนะ ก็จะแนะนำเขา นะให้รู้จักให้ทาน อย่างลูกบางคนเนี่ยนะ แม่นี่ตนีมากเพราะว่า ปากกัดตีนถีบมาตั้งตั้งตั้งแต่ยังยังเล็ก ยังสาว แม้ว่าร่ำรวยแล้วนี่ก็ยังยังตนี นะ ไม่ยอมปล่อยเงินสักบาทให้หลุดไป ทั้งที่ตัวเองก็รวย หรือไม่ลูกก็รวย แม่ลูกสาวเนี่ยก็ลูกๆก็แนะนำ ให้ลูกให้พ่อให้ให้แม่เนี่ย รู้จักการให้ทาน อย่างเช่น ให้เงินแม่พันหนึ่งแล้วก็บอก พอแม่รับไปก็บอกเนี่ยขอสักร้อยหนึ่งนะ เอาไป บริจาคช่วยเหลือเด็กกำพร้าหรือไปทำบุญที่วัด ที่แรกแม่ก็อาจจะอิดออดนะได้พันหนึ่งจะเหลือเก้าร้อยเนี่ยไม่ยอมปล่อยร้อยหนึ่งเลยนะ แต่ตอนหลังก็ยอมนะยอมปล่อยร้อยหนึ่งให้ลูกเนี่ยไปทำบุญในนามของแม่ ตอนหลังลูกก็ขอ จาก ร้อยเป็นสองร้อยนะ ให้พันหนึ่งแต่ขอสองร้อยนะ ไปทำบุญ ตอนหลังก็ พันหนึ่งก็ขอสามร้อย ไปทำบุญเสร็จแล้วก็มารายงานมาเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นไปช่วยเหลือเด็กนี่เด็กก็มีความสุขมากเลย ได้ขนมได้อาหารได้ของเล่น แม่เกิดความยินดีนะตอนหลังนี่ ลูกไม่ต้องขอเนี่ยแม่ให้เองเลยนะ ลูกให้แม่พันหนึ่งแม่ ยกเงินพันหนึ่งเนี่ยให้ลูกเอาไปทำบุญ อันนี้ก็เรียกว่าแม่นี่เกิดธรรมะขึ้นแล้ว คือการรู้จักให้ทาน นะ ซึ่งโดยที่ไม่ต้องอาศัยการสวดมนต์การนั่งสมาธิหรือการฟังธรรมเลย แต่ว่าใช้อุบาย หรือว่า แม่เนี่ยจะอาฆาตพยาบาทใครบางคนที่เคย ช่วยเหลือเกื้อกูลแต่ว่าเขาเนรคุณ คิดถึงทีไรก็แค้น ก็อาจจะ สอนให้เขา รู้จักแผ่เมตตา ไม่ได้แผ่เมตตาใครเราแผ่เมตตาให้ตัวเองเวลามีความรุ่มร้อน ขอให้ใจสงบเย็นอย่าได้มีความรุ่มร้อนเพราะความโกรธเพราะความอาฆาต พอแผ่เมตตาตัวแล้วมันสงบเย็นนะต่อไปก็ พอแนะนำให้แผ่เมตตาให้กับคนคนนั้นบ้างมันก็กลายเป็นเรื่องที่ง่าย เพราะว่าได้สัมผัสถึงอานิสงส์ของการแผ่เมตตา เริ่มต้นจากแผ่เมตตาให้กับตัวเองก่อน หนูบอกเขาเลยนะว่าเนี่ยถ้ายังโกรธแค้นมากๆนี่ ซึ่งบางคนก็เป็นคู่รักเป็นคู่ครองเป็น สามีหรืออดีตสามี ก็บอกว่าเนี่ยถ้ายังโกรธยังแค้นอยู่นี่มันก็จะติดพันไปถึงชาติหน้าไปเจอกันในชาติหน้านะ ถ้าไม่อยากเจอกันชาติหน้าก็รู้จักปล่อยรู้จักวางรู้จักให้อภัยเข้าไปซะ อันนี้ก็เป็นการใช้ธรรมะนะ เป็นการใช้ธรรมะ อย่าง เฉพาะกรณีอย่างที่ตอบโจทย์ของแต่ละคนได้ ไม่ใช่หว่านแหด้วยการให้ไปสวดมนต์นั่งสมาธิ นะ หรือว่าฟังธรรมอย่างเดียว ซึ่งบางทีมันไม่ได้ผล จะแนะนำนี้ได้นี่มันต้องสัมผัสนะ กับอานิสงส์ของ ธรรมะแต่ละข้อแต่ละข้อด้วยตัวเองนะจนกระทั่งเข้าใจ แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้แนะนำ หรือว่าชักนำให้คนอื่น หรือว่าคนที่เรารักเนี่ยเขาได้ ได้ทำดู ทำนองเดียวกันนะเวลาเนี่ยมันมักจะมีเวลาเจอใคร ที่เป็นเพื่อนหรือเป็นญาติเนี่ยเขาเป็นโรคซึมเศร้า หลายคนก็ชอบแนะนำให้เขา เข้าวัด มาเจริญสตินั่งสมาธิ กลายเป็นสูตรสำเร็จไปเลย สำหรับ คำแนะนำให้กับคนที่ซึมเศร้า ทั้งที่ คนที่แนะนำเองก็อาจจะไม่เคยได้ ลอง ทำสมาธิหรือเจริญสติดู เพราะถ้าได้ลองทำดูเนี่ยก็จะพบว่ามันไม่ง่ายนะจะให้คนเป็นโรคซึมเศร้าได้ มาปฏิบัติธรรมแบบนั้นนะ เพราะขณะคนธรรมดานี่ เจริญสตินั่งสมาธิ บางทียังเครียดเลย บางทียังเขวเลย หรือว่า ยังเพี้ยนไปเลยก็มีหรือถึงไม่เพี้ยนก็เรียกว่า ไม่ได้สงบ นะอย่างที่ตัวเองเข้าใจ นี่ถ้าได้ทดลองทำดูก็จะพบว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายขณะคนปกตินี่ จะปฏิบัติให้ถูกต้อง ยังยากเลย และนับภาษาแล้วคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยยิ่ง ยิ่งทำอาจจะยิ่งเกิดผลเสียก็ได้ อะไรก็ตามเนี่ยแม้จะเป็นของดีนะ แต่ถ้า ทำไม่ถูกนะ อย่าทำดีกว่าอาจจะดีกว่า อย่างเช่นขับรถเนี่ยขับรถนี่เป็นของดีนะ แต่ถ้าขับไม่เป็นนะอย่าขับดีกว่าเพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ สมาธิหรือเจริญสติก็เหมือนกันนะ เป็นของดีก็จริงนะแต่มันดีก็ต่อเมื่อปฏิบัติถูกถ้าปฏิบัติผิดนี่ เพี้ยนนะขนาดคนธรรมดานี่ยังเพี้ยนเลยหลง บางทีเรียกว่าวิปัสสนูแต่จริงๆมันไม่ใช่หรอกมัน ยังไม่ใช่ระดับวิปัสสนูแต่ว่าก็เพี้ยน เพราะปฏิบัติผิดบางคนก็เครียดหนักเลย บางคนก็มีอาการประหลาดประหลาดหลายอย่าง หนักกว่าตอนที่ไม่ได้ปฏิบัติซะเอง บางคนถึงกับเกิดอาการภาพหลอนจิตหลอน อันนี้ มันก็เป็นธรรมดานะ ของดีเนี่ย มันดีต่อเมื่อปฏิบัติถูก ถ้าปฏิบัติไม่ถูกหรือปฏิบัติไม่เป็นเนี่ยบางทีอย่าทำดีกว่า อันนี้ก็ใช้ได้กับการเจริญสติการทำสมาธิ นี่ถ้าเกิดว่าคนที่เขาเคยมีประสบการณ์เรื่องนี้เนี่ย เขาก็จะรู้ว่า มันไม่ใช่เป็นวิธีที่จะ แนะนำให้กับผู้ที่เป็นโรคซึมเศร้า ได้ทำโดยเพราะการปฏิบัติในรูปแบบ มันต้องใช้วิธีอื่นนะจะเจริญสติก็ต้องเจริญสติแบบมีอุบาย ให้มีสติอยู่กับการทำ สิ่งที่ เป็นเรื่องภายนอกไปรับรู้ นะกับสิ่งภายนอก ให้มีสติอยู่กับการปลูกต้นไม้ มีสติอยู่กับการ วาดภาพ มีสติอยู่กับการใช้มือ นะ ให้ไปรู้กายหรือไปรับรู้สิ่งภายนอก ไม่ใช่มาไปรับรู้หรือบังคับจิตใจซึ่งอาจทำให้ถลำเข้าไป ใน ประสบการณ์ในความทรงจำที่เจ็บปวด ซึ่งทำให้แย่ลง หรือจมดิ่งไปในความทุกข์หรือซึมเศร้าหนักขึ้นก็ได้ ไอ้คำธรรมะเนี่ยมันมีประโยชน์นะ เมื่อเราได้ปฏิบัติกับตัวอย่างน้อยก็เป็นจุดเริ่มต้น แต่บางคนเนี่ยมองธรรมะ ว่ามีประโยชน์ในแง่ของคำแนะนำให้กับผู้อื่น ใช้ธรรมะเพื่อแนะนำผู้อื่น แต่ไม่ได้เอามาใช้กับตัวเอง เวลาไข่อกอกหักสูญเสียทรัพย์ ถูกโกงก็บ่อยก็ปล่อยวางปล่อยวาง แต่พอตัวเองเจอบ้างกับทำอย่างนั้นไม่ได้ก็กลับ จมดิ่งอยู่ในความเศร้าโศกความคับแค้น อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนจำนวนมากทีเดียว เพราะไม่ได้เข้าใจธรรมะอย่างแท้จริง ก็รู้ว่าธรรมะชื่อว่าธรรมะมีประโยชน์ นะแต่มีประโยชน์ ในแง่ที่แนะนำคนอื่นเท่านั้นแหละ แต่ไม่ได้เอามาใช้กับตัวเองหรือแก้ปัญหาของตัวเอง อันนี้ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยมากนะ เพราะว่า ไม่ได้คิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างแท้จริงนะหรือไม่ได้ คิดที่จะใช้ธรรมะเพื่อการ เปลี่ยนแปลงจิตใจตัวเอง เพียงแต่เห็นธรรมะเป็นแค่ ยาครอบจักรวาลที่จะช่วยเหลือที่จะช่วยคนอื่นได้ ไม่รู้จะแนะนำเขายังไงดีก็นึกถึงธรรมะขึ้นมา หรือบางทีก็นึกถึงรูปแบบของธรรมะ แต่ว่าไม่ได้เห็น หรือซาบซึ้งกับคุณค่าของธรรมะอย่างแท้จริงเพราะว่าไม่มีประสบการณ์